มันใหญ่มากนะครับ เฮ้ยเบ็ดอ่ะพี่น้อง โอ้เนี่ยครับผมคันเบ็ด โอ้โล่งโค้งพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม นี่ คันเบ็ดพุ่นนะครับผมนี่ ครับพี่น้อง
บู๊ย
มันหยังก่อนพี่น้อง
ใช้ละปลายมัน
นี่ครับผม
โอ้โห
รุ่นอยู่วะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ป๋าตุ้ยพาลุยครับ เข้ามาหาเฮียครับผมมือนี้ครับผมเฮียใส่เบ็ดครับพี่น้อง เฮียว่าทีปูครับพี่น้องมาไต่ปูพี่มือนี่ครับผม จะมาไต่ปูพี่น้องนี่ครับไม้เฮาครับไม้ไต่ปูเฮา นี่ครับน้ำบวกน้ำหยังเด้อพี่น้องเด้อพอน้ำไม่น่ามันบวกเหรอ มันจะมาถอนน้ำบวกพี่น้องนี่ครับตามมือนะพี่น้อง
มื้ออื่นจะพาไปใส่
ครับ มือสบายใส่เงี้ยปูมือครับ นี่จ้ะ เบิ่งนะครับผมนี่ปูเฮา มันลอยดิพี่น้องยามคืนครับผม นี่ครับเห็นไหม ปูตั้งนั้นเลยพี่น้องบุญน่ะ มันมาจากไหหน้าครับพี่น้อง บุญน่ะ นี่จะปูได้พี่น้องบุญน่ะ อุ้ย หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยบุญน่ะพี่น้อง โอ้ย นี่น่ะ เห็นไหมพี่น้อง สอนนั่นเลย มันขึ้น สุดยอดเลยบุญน่ะ ปูขอนพี่น้องปูขอน นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ ปูเฮาอุ้ยมีตัวงามๆพี่น้อง น่ะ ใส่ไง ให้ไงใส่เบ็ดพี่น้อง มาไต่ยำคืนเลยบาดนี่ ไต่ปูบาดนี่ เอาคุณน่ะมันฟูขึ้นได้พี่น้องยำคืนเห็นไหมครับ คุณน่ะ หินตัดเลยพี่น้อง นี่ครับผม ง่ายแห้ง ตัวผู้ดี นี่คุณพี่น้องปูห้อง สอนข้าวเดียวพี่น้องคุณน่ะ มันขอนพี่น้องมันขอนเดี๋ยวมือจะพาไปใส่ครับพี่น้องมือพอกันครับเดี๋ยวพาไปใส่เบ็ดมือครับผมเฮียปูเฮา ครับ เอาตุ้ยเพื่อเลยครับ มาอีกแล้วผมมาอีกแล้วพามาใส่เบ็ดครับพี่น้องใส่เบ็ดยังเวียนครับเนาะ นี่เฮียปูครับพี่น้องครับผมนี่ครับปูผมไม่ใส่เมื่อคืนนะครับผมพี่น้องใส่เอาครับนี่ใส่น้ำบวกน้ำนำเอาจ้อยแจ้ครับผมพี่น้อง เบ็ด นี่ครับไม้เฮา ไม้หมองเก้าครับพี่น้องยามครับมื้อนั้นหมาน ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องมาตามหาปลาคอใหญ่อีกแล้วมื้อนี้แต่ว่าเบ็ด มาใหม่ครับผมพี่น้องนี่ครับเบ็ดใหม่ นี่ครับ เบอร์ใหม่ครับเป็นตาละข้างครับเนาะลองเบิ่งครับพี่น้องเปลี่ยนเป็นสายเอ็นที่นี่เป็นสายเอ็นครับ เบ็ดชุดเก่า มันห่างมาแล้วครับพี่น้องมันพังมันผูมันพังมันพี่น้องเนาะ ตามันยังมันพังหมด
ใส่ซุมื้อมันเปื่อย
ใส่ซื้อมือครับผมบ่แม่นว่าบ่ได้ใส่ใส่เกือบซื้อมือครับพี่น้อง บางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้เนาะครับเนาะมือได้จังลงให้พี่น้องเบิ่งมือบ่ได้ก็มีคือว่าเนาะครับเนาะ ใส่ดูดูตัวดูเลยเฮ็ดไม้ครับพี่น้องนะครับเบ็ดสุดใหม่เลยเป็นสายเอ็นนะครับพี่น้องเนาะลองมึงสายเอ็นมึงทีนี้ครับผมมันสิเป็นยังไงมี FC มันแนะนำมาว่าใส่สายเอ็นครับ มันจะโอเคครับสายเอ็นมันจะดีเพราะว่าใส่เงี้ยปูมันจะว่าพันหลายครับ อ่ะลุยครับพี่น้องนี่ครับ หลังแหลงใส่นี่เลยครับผม หลุดมั้งครับสิหมานบ่รอบนี้ครับผมตามล่าหาปลาขอยใหญ่อีกแล้ว นี่ครับเบ็ดเฮา ปลาละข้างนะครับเนาะนี่ครับ เบ็ด
เจิ
ลองเบิ่งครับครับผม
มเบ็ดไหม
ลองเบิ้งนี่ครับ ปูเฮา เบ็ดไม้ขั้นไม้พร้อม ครับเรียบร้อยครับผมพี่น้องหลังแรกเข้า ไปหลังต่อไปครับ
ทารุ่นกันจ้า จักหน่อยสิพามายามแม่นบ่
แม่นี่มันพามายามครับเดี๋ยวใส่เขานี่อยากแตกก่อนครับ ครับวิธีเสียบเนี่ยครับเสียบขางขึ้นครับพี่น้องนะครับ จังว่าตายพี่น้องเสียบข้างๆมองใสๆมันครับน้องนี่ครับ ใส่สวยๆแล้วครับผมพี่น้องปู หมายครับใส่ไปนี่เลยครับผม เรียบร้อยครับผม ใส่เราป้อนกับพ่อเดียได้กินครับผมพี่น้อง ลองเมืองรอบนี้ครับผมหมานบ่ อันนี้จะใส่ไปนี่เลยครับนี่ละหมานเด้อหมานปกใหญ่เด้อ
หมายเราจะไปนี่ล่ะจ้า
หมานมันหมาน เสียไปไหนหนึ่งครับพี่น้องครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เบ็ดครับพี่น้องนี่ครับหมายเข้าไปนี่ครับ ไปนี่เลยครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นมายามกันครับ ครับผมเข้ามายามพี่ครับผมพี่น้องเลิกงานมากครับ ยามรอบแรกบ่ได้จักตัวพี่น้องครับผมตอนเว้นนะครับเนาะมาลุ้นครับผมเลิกงานมาเพิ่งจีนเดียวตัวบ่พี่น้องลุ้นกันครับ เนี่ยมาขึ้นรอบที่สองครับผมพี่น้องนี่ครับ
เว้นบ่ได้จักตัวพี่น้องเอ้ย
ครับผม เฮ้ยจักตัวนี่หลังนี่ก็บ่ร้อนครับพี่น้อง ยามไม่ลังพี่น้องบ่ได้จักตัวท่านใดที่กันครับเราเนี่ยครับ ลุ้นกันครับ เป็นเงี้ยปูอุ้ย หลังไหนมีการพี่น้อง เห็นว่า อุ้ย โอ้ย โดนนะครับหลังนี้โดนนะครับผม นี่ นี่นะ แม่นบ่ มันบอกไปดูพี่น้อง ลุ้นกันครับลุ้นกันอุ้ยนี่ครับ โดน แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ มัน แต้มแรกครับผมพี่น้อง นี่ครับ มาแล้ว ครับผม อุ้ย ของยาพี่น้อง นะครับ โอ้ย มาแล้ว นี่ครับผม ใส่สวยๆเลยพี่น้องคุณนะครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตพ้นครับอุ้ยกินลึกครับพี่น้องคุณนะ กินลึกกินลึกกินลึกเดี๋ยวขออนุญาตพ้นครับ กินลึก นี่ครับผมปดูลอยแล้ว แต้มแรกครับผม ครับ มาแล้ว แต้มสวยๆเลยพี่น้องครับผม นี่ หนึ่งแต้มครับไปลุ้นหลังต่อไปครับผม นี่ผมหลังนึงครับ เป็นยังไงหลังนี่เป็นยังไงเนาะนี่เนาะ หลังนี้เหยื่อยังอยู่ครับผมเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม
วันนี้เป็นเรื่องบ่อยๆเนาะ
ลมไม่ว่าครับมือนี่เป็นสีหนาวๆเลยพี่น้องเด้อ ลมหนาวมาแล้วครับ ทางเว้นนี่ฮ้อนฮ้อนครับผมพี่น้อง อุ้ย หลังนี่โป้งพี่น้องนี่ครับ เบ็ดโป้งของหนุ่มเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม อยู่วออยู่วอ นี่ครับ ลุ้นกันครับลุ้นกันนี่ครับผมเบ็ด คุณน่ะ อยู่บ่น้อยเนาะ อยู่บ่ติง
โอ้โห
นี่พูดนะครับพี่น้อง อยู่บ่พี่น้องลุ้นกันครับลุ้นกัน อยู่บ่น้อยเนาะโอ้ยอยู่ครับพี่น้อง
บ่ได้ตัก
นี่ครับ นี่ครับผม
คือบ่ง่ายตักโอ้
ตาย ตายครับผม ตายครับตัวนี้โอ้ย นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ถือโดนครับ ตายเลย โอ้ย มัน ดูหลังต่อไปครับผม2 แต้มแล้วครับ นี่ผมพี่น้อง2 แต้มแล้วครับผม ไปดูหลังต่อไปครับ ดูหลังต่อไปครับผม อันนี้ก็บอลอนครับ เรือยังอยู่เหมือนเดิม เหมือนแล้วครับพี่น้องเบ็ด เหลือ2 หลังครับ หลอนครับหลอนเสยหลังนี่ครับ เขียนไม่ไหมครับพี่น้องไปดูมือต่อครับ เก็บเหยื่อไว้ หลังสุดท้ายครับผมพี่น้องที่นี่ นี่หลังนี่หลังใกล้ๆกัน โอ้ เนี่ยคือตายเนาะมันเนาะ โอ้ เห็นไหมครับหลุดมือสองครับผม ครับผมพี่น้องสุดผลงานครับแต่มา2 แต้มครับผมรอบนี้ครับ แต่มา2 แต้มนะครับ มื้อเช้าเราดูกันไหมครับผมมื้อสิหมานบ่ครับผมมื้อเช้าพอกันครับเดี๋ยวมายามครับผมสวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
พายามเบ็ดครับผมพี่น้องเมื่อคืนเราได้ไป2 แต้มนะครับเนาะเบ็ดเงียปูครับนี่ครับไปลุ้นยามเช้าครับผมมื้อสิหมานบ่ครับผมลุ้นกันครับ ยามไปนี่กูด้วยครับพี่น้อง กูเลย ดูมีแต่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เงียก็ยังคือเก่าอยู่ครับผม นี่ครับ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม มันลึงเบ็ดลึงขอแล้ววะพี่น้องคือบ่ถือ แต่เมื่อคืนไป2 แต้มเมื่อคืนนี่ตายตัวหนึ่งบ่ตายตัวหนึ่งครับ รุ่นมึงครับเช้านี่สิมานบ่ไปหลังต่อไปครับ อ้าวหลังนี่หลอนตัวครับพี่น้อง เอาเงี้ยไปกินแล้วหลังนี่โอ้ย กินเลยคือว่าถือเบ็ดน้อยเนาะ มันหลอนรุดไปซื้อๆบ่เงี้ย ไปหลังต่อไปครับผม หลังงานนี้ปลาบอนครับพี่น้องมีอาการครับผม แมนบ่ลุ้นกันครับลุ้นกัน หลังถัดไปเนี่ยครับ อุ้ย เฮ้ยน่ะ คันเบ็ดหายพี่น้อง โอ้โหคันเบ็ดโง่ลงโค้งแล้วครับผม นี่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  นี่ครับ รุ่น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  นี่ครับผมคันเบ็ด อุ้ย อุ้ย เย็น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  นี่นะ นี่นะตัวพาพี่น้อง อุ้ยครับผม อุ้ย อยากจับครับผม นี่ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลุดมือ เย็นเย็น อุ้ยของหยาพี่น้อง เอามาถึงหยาถึงเบ็ด อุ้ย ตอนเช้ากับหมาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว นี่ครับผมแต้มที่สวยเลยครับหนึ่งแต้มครับผม แล้วใส่ถุงครับผม ดูตรงน้ำ แต้มที่สวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ สุดยอดแล้ว หนึ่งแต้มแล้วครับไปหลังต่อไปครับผม ครับผมลงกันต่อครับ จามไปหลังเลยพี่น้องเบ็ดผมว่างผืนน้ำแน่ครับผมเต็มมาแต้มหนึ่งครับ ดูกันครับผม โอ้ยหลังนี่ก็หลอนครับพี่น้อง หลังหนาคือเบ็ดหายครับผมพี่น้อง ผมปักไปซื้อเลยนะครับผม รุ่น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  นี่ครับผมปักไปซื้อนี่แหละ เฮ้ยเบ็ดอ่ะพี่น้อง โอ้เนี่ยครับผมขั้นเบ็ด โอ้โล่งโค้งพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม นี่ ขั้นเบ็ดพุ่นนะครับผมนี่ นี่ครับพี่น้อง
บู๊ย
มันหยังไหวพี่น้อง
ใช้ละปลายมัน
นี่ครับผม
โอ้โห
รุ่นอยู่วะครับ ผู้ดินประดัน อุ้ย อยู่ครับผมพี่น้อง
อุ้ย
ของแท้มากเลยครับ
อุ้ย
โอ้โห มาแล้วครับผมใส่2 โลครับผมพี่น้อง คุณน่ะ ปาด นี่ครับผม อุ้ย เมื่อดีใจทีนี้พี่น้องครับคุณน่ะ เบ็ดหักเลยพี่น้องเกือบโบยูครับผมคุณน่ะ ปาด ปาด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  ผมใส่สายเอ็นครับผมพี่น้องไม่ค่อยดีนะครับผมสายเอ็นผมว่าเนาะ ขาดได้หลังในคนเดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายให้เบิ้ง นี่ครับผม ของไงเลยพี่น้องคุณน่ะ อุ้ย สุดยอดครับผม มันมาอีกแล้ว คุ้มแล้วครับผมตัวเดียวนะครับผมคุ้มเลย สภาพเบ็ด
โอ้โหจนฉีกเบ็ดใหม่เลยนี่จ้ะ
เบ็ดไหมแล้วครับผม
ดีนะยังอยู่เห็นเนาะ
ถือมือขึ้นเนี่ยครับผมตอนเมื่อยามเมื่อท่านเห็น เช้าๆดิโดนเลยครับผมเดี๋ยวขออยากปลดกันครับ มันใหญ่มาก นะครับ ดีใจประคัดพี่น้องคุณน่ะ
สุดยอดเลยจ้ะ ใหญ่แฮงอายุมันยังอยู่อยู่
อุ้ย ครับ ของแท้ของแท้สองแต้มครับผมคุ้มเลยครับผม ตัวเดียวนี่คุ้มเลยครับผม อุ้ย นั่น ตัวเดียวก็เต็มถุงอาญะ <laughs> พอดีได้เอียบครับผม เอียบไปทีหนึ่งครับไปดูหลังต่อไปครับ ข้าจะดีใจอยู่นี่ไป
ขอเบิ่งสภาพเบ็ดนั่นน่ะ
นี่ครับผม ดิ้นแบบคักเลยครับผมสีกเลยครับผม
เบ็ดใหม่เลยจ้ะเนี่ย
พอเก็บไม้ได้แล้วไม่เลยครับผมพี่น้อง ดีนะยังเอาอยู่ สภาพเบ็ดครับ คือจะได้ทีมนะครับขั้นเนี่ยครับผม บ่ได้แล้วไปทางต่อไปครับ โอ้เหยื่อยังอยู่ครับพี่น้องหลังนี่ครับนี่ครับเหยื่อเขา เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม
ตายบ่
บ่ตายครับบ่ตายนะครับ ปล่อยครับผม ปล่อยครับ ไป
เมื่อคืนได้มา2 แต้มจ้ะ
รุ่นนี้ครับผมรุ่นนี่บ่ เหลือเวลาหลังแล้วครับนี่ครับใส่ถึงหมดแล้วครับผมเม็ด อ่ะดูหลังต่อไปครับ หลังเป็นยังไงหลังหน้าเป็นยังไง นี่ว่าหลังหน้า หลังหน้าก็มีอาการครับพี่น้องนี่ครับ เป็นโค้งๆอยู่ว่าเท่าไหร่ครับผมนี่ นี่ครับ เบ็ดโค้งนะครับผมพี่น้อง
ป๊าด
อยู่ว่าลุ้นกันครับนี่ครับ ไปทางไหนล่ะ อยู่ว่า เฮ้ยแล้ว
ส่วนมากข้างใน
นี่ เฮ้ย มันไปหลบพี่น้อง โอ้ยนี่ครับผม ขาดนะครับพี่น้องนี่ครับ ขาดไปน้ำปากป่าแล้วครับผมพี่น้องหลายหลังนะครับผมพี่น้องผมไม่ได้ถ่ายเบิ้งครับ นี่ครับ หางเหตุของมันครับผมมันขึ้นก็เป็นครับผม เศร้าเนี่ยก็สองหลังครับนี่แหละเป็นเนี่ยนี่ครับผมนี่ครับนี่ขาดไปน้ำกันเลยครับผมพี่น้องพุ่นน่ะ สิได้เปลี่ยนสายไหมครับพี่น้องโอ้ยเสียดายเด้ โอ้ย นี่ มันพลอยบ่พี่น้องสายมันนี่ โว้ยพลอยแห้งครับพี่น้องมือดึงก็ขาด นี่ โอ้ยบ่ได้การเลยจะได้เปลี่ยนไหมครับผมสาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเป็นหลายหลังแล้วเนาะเราบ่ได้ถ่าย
เสียดายเสียดายเสียดาย ใส่สินหน่อยคนว่าจริงเลยครับผม สายพี่อีก็ครับ มาหลังต่อไปครับผม โอ้เสียดายเสียดาย ตัวนี้บ่ตายครับเฮียบ่ตายครับพี่น้อง ปล่อยครับผม บ่ตายจะได้บ่ตายก็ปล่อยครับ ห้ามมีไส้จึงไปสอนเอาไหมครับ จึงไปหาไหม เหลือสองหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้องนะครับ มีตูมีแต้มบ่คือบินมีซีรีอยู่ บ่โกงบ่เก่งหยังพันมัน โอ้ยตัวโยสารยังเลย สรุปผลงานครับผมเช้านี้ครับ แต่มาสองแต้มนี่ครับแต้มนี้ใหญ่เลยครับพี่น้องแต้มหนึ่งครับ แต้มที่สวยเลยครับนี่ครับมันขึ้นกันได้มาสองครับพี่น้อง สำหรับเบ็ดเงี้ยปูห้อครับผมเดี๋ยวจะพามาแก้มือครับพี่น้อง เพราะว่าสายที่เปลี่ยนสายไหมครับผมนี่ มันหลุดมันขาดหลายหลังเลยพี่น้องมันขึ้นก็ขาดหลายหลังครับบ่ได้ทายเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
มันถือ
ก็ยัง
มันขาด
บ่ทันเสือเมื่อพ่อมื้อเช้านี่กับโอ้ยแม่นี่เลยครับ พลอยแห้งครับผมสายนี่ครับ ที่เปลี่ยนไหมครับผมนี่ครับผลงานเขาตัวนี้ใหญ่แห้งเลยครับพี่น้องดูนะ ตัวใหญ่นี่คุ้มเลยครับ คุ้มเลยนี่นะ หมานคักหมานแน่โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาแก้มือนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับเดี๋ยวพามาแก้มือครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสายเบ็ดก่อน ของไง เฮ้ย